หนูสตลนนะทำไไม่ไปทางานอีกอ๋อลืไปหนูไม่มีงานทาไม่ใช่หรอดูลูกป้าสิทำงานอยู่ต่างประเทศอ๋อค่ะทางานอะไรก็เรื่องขอป้าอย่าเสือกเด็ววววววว่ กินเนียนที่ไหนก็ไม่รู้เออนีั้อ,อ,าอ่าเสืกป,ปะจะกูแต่ตัอะไรก็จเงนก่พไนี่ม,นม่ตบมันะมนก็ใจเย็นก่อนดิมันก็รู้ว่าพวกนั้นพวกกูจัดการมันไม่ไหลกันได้อ่ะมึง จะเอาไอ้แกแกแกช่วยเพื่อนฉันหน่อยเพื่อนฉันโดนแทงจริงเหรออยู่รงไหอยู่ตรงนู้นไงไปกันเลยโอ๊ยเจ็บเปน่าจะแผลมากไหมที่เจ็บแผลแผลนิดเดียวเดี๋ยวฉันพาไปทำแผลก็ได้มึงเอาเพื่อนครูไปฆ่านะไม่ฆ่าหรอกมาเร็วแกจะไม่ฆ่าฉันใช่ไหมฉันไม่ฆ่าแกหรอก ไรอางไ,ไหมจ็มากหคนเจมากนะแล้วก็ขอโทษเธด้วยที่ฉันทำร้ายเธอแล้วก็เธอทำร้ายฉ,ฉันน่ะหนึ่เขาเรียกว่าพพือนประเมึงโอ ครับครับไปเลยถ้าคุณจะเกรงกลัวอะไรก็รบกวนคือมึงมีเงินจริงซื้อซื้อของคุณเลยไหมล่ะเฮ้ย ก็ได้นี่มึงโง่อ่ะมหน้าตัวชิบหายทำไมพวกมึงไม่ตบมันวะมึงก็รู้นี่พวกงั้นพวกกูจะจัดการมันไม่เหล็กกันได้อ่ะไอมึงเป็นแหล่โง่หน้าตัวชิบหายทำไมพวกมึงไม่ตบมันวะพวกมึงก็รู้นี่ว่พวกมันน่ะพวกกูจะจัดการมันไม่เหล็กกันได้มึงเป็นแหล่โง่โง่โง่เออใส่ใส่หน้าตัวชิบหายทำไมพวกมึงไม่ตบมันวะพวกมึงก็รู้นี่วพวกมันน่ะพวกกูจะจัดการกับพวกมันไม่เหล็กกได้มึงเป็นแหล่โง่ไอ้สใส่ แม่งน่าตัวชิบหายทำไมพวกมึงตัวชิฟหายทำไมพวกมึงไม่ตบมันวะพวกมึงก็รู้นี่ว่าพวกมันอะพวกกูจะจัดการกั่มึงไ่ไตัวชิบหายทำไมพวกมึงไม่ตบมันวะพวกมึงก็รู้นี่ว่าพวกมันอ่ะได้ไอ้งงโอเคเอาไปนี่ไงว่าฉันงงใช่ตบเลยมึงไม่ต้องพอดดแม่งหน้าตัวชิบหายตอนนั้นไหมต่อซิบ ใช้ชิ้นนเ่อฉันโดนเพงจริงเหรอเออไอ้เดี๋ยวฉันพาไปทำแผลก็ได้อีมาคนกูไปทำไมกูอยากกับกูนพวกมึงกูกัดยังไงล่ะเาอยกกูพวกมึงกูกัดยังไงล่ะ